เทคนิคไม่มีอะไรเลย คุณน่ะต้องพูดในสิ่งที่ลูกค้าอยากฟัง ไม่ใช่พูดในสิ่งที่เราอยากพูด สมมติอาจีสมมติแบบเป็นรูปธรรมแล้วกันนะคะ สมมติลูกค้าทักมาก็ได้ในออนไลน์นะ จริงๆตัวอย่างนี้จีไม่ได้คิดไว้ ทักมาในออนไลน์เงี้ยเราพยายามถามเขาเยอะๆ ถามนำทางเขาไปเยอะๆอะค่ะ ไม่ใช่มาถึง copy paste เลยไททัน2015 เครื่องไม้วิ่งน้อย0 บาทอะไรอะมึงมาตัวกูอีกแล้วลูกค้าบอกบางทีลูกค้าอยากคุยกับคนที่เป็นคนไม่ได้คุยกับ AI อะไม่ได้คุยกับหุ่นยนต์อะมาก๊อปเพจก๊อปเพจเหมือนสมมติที่จะซื้อ คอนแทคเลนส์อะ หรือเสื้อผ้าออนไลน์มึงก๊อปเพจก๊อปเพจมึงคุยกับกูหน่อยถ้าโอนนี่คือโอนให้หุ่นยนต์หรือโอนให้คนยังไม่รู้ใช่ไหมคะคุยกับเขาพี่มองหารุ่นไหนเป็นพิเศษคะถ้าบางทีลูกค้าเขาจะไม่พูดเรื่องเงินกับเราเนี้ยถ้าเป็นรุ่นกลางถ้างบไม่เกิน400,000เป็นรุ่นนี้นะพี่มองเป็นรถเก๋งหรือว่ารถกระบะไว้คะเราก็ต้องถามนำก่อนอ๋อพี่อยากได้เป็นรถเก๋งเอาเป็นรุ่นใหญ่กลางเล็กค่ะพี่ถ้ารุ่นใหญ่ชอบเป็น SUV ไหม CRV ไหม Pajero ไหม Fortuner ไหมเหมือนกับอย่างเงี้ยแล้วก็ส่ง ขับเองไหมคะพี่ขับเองหรือว่าให้แฟนขับหรือให้ลูกขับบอกอ๋อพี่ขับเองค่ะ ถามเขาต่อขับไกลไหม ขับแค่ในสุราษฎร์หรือบางทีบางคนขึ้นไปหาลูกกรุงเทพเงี้ยเราจะได้จัดให้ถูกว่าบางทีอาจจะเป็นมิซูเปล่ามิซูขับไกลๆไม่เหนื่อยนะพี่พวงมาลัยคมมากเลยนิ่มเงี้ยเขาเหรอ เขาก็ไม่ได้คิดนะเหมือนเราแบบคิดแทนเขาอะวิเคราะห์ให้อะ แล้วเราจะรู้มันเหมือนเป็น partner กันอะจากตอนแรกเขาก็อาจจะแค่ถามเฉยๆอะแต่แบบพี่ขออนุญาตขอเบอร์โทรกลับได้ไหมคะสมมติถ้าเขาทักมานะคุยกันคุยปรึกษาได้ฟรีนะพี่ของกบไม่มีค่าใช้จ่ายพี่ไม่ต้องซีเรียสสบายๆไม่ใช่ว่าเหมือนเราแบบจะมากระทุ้งปิดการขายแล้วลูกค้าจะหนีนะคะคือคุยกันสบายๆเราไม่ต้องปิดการขายในครั้งแรกก็ได้ นะคะต่อมาคือสร้างความอยากด้วยการปล่อยของนะคะอันนี้เป็นเทคนิคนักการตลาดระดับโลกทำ ข้อนี้ที่จีเขียนนะคะคือจีหมายถึงว่า สมมุตินะสมมุติถ้าคุณทำโพสต์ก็แล้วอะไรก็แล้วนะบางทีลูกค้าเขาเบื่อการอ่านตัวหนังสืออะแต่จีก็รู้ว่าในที่นี้ไม่รู้ว่ากล้ากันหรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้าทำได้นะมัน work มากคือยุคตอนนี้เลยนะ 4.0 นะมันเป็นยุคของวิดีโอ content นะคะเราต้องทำเป็นวิดีโอ คือคนอะไม่อ่านตัวหนังสือแล้วเขาชอบรูปภาพ ตอนนี้เอางี้ถ้าคุณจะพี่จะโพสต์อะไรสักอย่างใน Facebook พี่นะคะต้องเป็นรูปภาพอะพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กเขาจะดันให้ยิ่งเป็นวิดีโอเขาจะดันมากกว่าแค่ตัวหนังสือเฉยๆอันดับน้อยที่สุดคือตัวหนังสือรองมาคือภาพมากที่สุดคือวิดีโอทีนี้ความหมายของคำว่าปล่อยของที่จีหมายถึงนะคะก็คือการที่บางทีเราสอนวิธีการดูรถมือสองแบบง่ายๆอ่ะ เช่น บางทีพี่อาจจะเขียนคอนเทนต์ให้คนแชร์ก็ได้นะ ให้คนแชร์แต่ว่ามุมด้านล่างอ่ะพี่แอบใส่โลโก้เข้าไป แล้วแบบเป็นเหมือนเป็นภาพที่เขาเลื่อนอย่างเงี้ยได้ แล้วเขาจะแชร์ให้กับคนที่เพื่อนๆที่เขารักได้ว่าวิธีการดูรถมือสองอย่างง่ายๆ 1ดูถัง ดูตัวถังว่าตะเข็บมีรอยชนหรือไม่ 2ดูกระจกว่าอะไรวิธีการบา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  3ดูห้องเครื่องอะไรง่ายๆอ่ะง่ายๆง่ายๆแบบไม่ต้องสอนดูเชิงลึกอะไรแบบนี้เป็นความรู้ที่เขาจะแชร์ได้หรือว่าคุณแม่บ้านสามารถแบบถ้าสนใจรถมือสองฉันไม่มีความรู้ฉันดูได้นะเนี่ย ถ้าพี่อ่ะทำแบบนี้ได้นะ คุณจะเป็นเซลล์ที่เป็น expert อ่ะเขาคนจะมาหาคุณเลยอ่ะ แล้วก็จะบอกนะในเพจใน Facebook พี่นะคะ เวลาทำให้ทำเป็นอัลบั้มภาพ เช่น Toyota อันนี้แล้วแต่นะ Toyota ก็จะเป็น Toyota มีทั้ง Vios Yaris Vigo Revo อะไรให้มันเป็นอัลบั้มเดียวกันคนจะดูง่าย รูปไม่สเปะสปะ Honda ก็อัลบั้มหนึ่ง Mitsu Chevrolet อื่นๆ อื่นๆอาจจะมียี่ห้ออื่นๆปะปนกันอะไรเงี้ย มันจะทำให้หนึ่งลูกค้ารู้ว่าเรามีบริการอย่างต่อเนื่องสองมันดูเป็นหมวดหมู่อะมันดูว่าคนนี้ใส่ใจอะการทำเพจนะ มันเหมือนการที่เราเปิดหน้าร้านนะคะ ถ้าหน้าร้านเราไม่สวยสเปะสปะ คนก็ไม่อยากซื้ออะคนมันก็ไม่อยากเข้ามาดูนะคะ นี่รีวิวจากลูกค้าหรือผู้ที่เคยได้รับบริการแล้วเนาะคนที่เคยซื้อรถไปแล้วอาจจะเป็นสมมุติว่าพี่คนนี้ละกันขายได้ เราก็ยืมรีวิวเขามาลง รีวิวที่ดีที่สุดนะคะ คือเป็นวิดีโออะลูกค้าซื้อแล้วอ๋อ อาจจะพูดง่ายๆเอากล้องให้เขาอะค่ะอ๋อมาซื้อ CRV ไปเมื่อ2 เดือนก่อนค่ะโอ้เซลล์ที่นี่เขาดูแลดีนะคุณพี่เราอาจจะถามคุณพี่รู้สึกยังไงบริการดีค่ะ ถามว่าแพงไหมพี่ก็ว่าซื้อได้นะแต่เขาพูดรู้เรื่องอ่ะเขาโอเคเลยพี่ซื้อเขาดูแลพี่ดี จบสั้นๆแค่เนี้ย คุณรู้ไหมคะว่าการที่ลูกค้าพูดแค่นี้นะ มันแทนคำเป็นล้านคำเลยนะ คือให้ลูกค้าไปขายของให้เราอะเราไม่ต้องขายเองเราไม่ต้องเหนื่อยพูดเองเราให้รีวิวเป็นคนพูดเหมือนกับเมื่อกี้ที่จีทำเพจอะค่ะจริงๆอีกอาชีพหนึ่งของจีคือจีรับสอนเซลล์ด้วยนะคะสอนเซลล์สอนเทคนิควิธีการขายของวิธีการที่จีจะขายตัวเองอะจีให้นักเรียนเป็นคนพูดจีไม่ต้องพูด คนตัดสินใจมาเรียนกับจีอะเพราะนักเรียนเขาเป็นคนพูดพี่ขจีดีมากเลยค่ะพี่ขจีเปลี่ยนชีวิตหนูนะคะอย่างนี้อย่างงู้นแล้วก็หยิกก้นให้เด็กมันพูดดีมากเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้วคนแห่กันมาเลยแห่แหนกันเยอะมากจีไม่ต้องพูดไม่พูดเยอะค่ะเจ็บคอ 5 เบาะแสอาชีพที่สร้างเงินล้านได้เร็วที่สุดนะคะ ล้านเนี่ยถ้าจะใช้คำว่าล้านต่อเดือนอะมันอาจจะดูไกลตัวไปสำหรับทุกคนเนาะเอาเป็นว่าล้านต่อปีดีกว่าล้านต่อปีเนี่ยมันแปลว่าเดือนเดือนหนึ่งอาจจะได้ 80,000 ถึงแสนถูกปะ vary กันอยู่ประมาณนี้นะคือเอาเป็นว่าให้ได้เงินล้านมากที่สุด5เบาะแสอาชีพได้แก่อะไรบ้างนะคะข้อที่1คือเอางี้ดีกว่า หัวข้อนี้คือหมายความว่าถ้าคุณทำอาชีพอะไรอยู่ที่คุณมีอยู่ตอนนี้ให้เอา5ข้อที่จีให้ไปทาบดูว่าคุณตรงตาม5ข้อนี้เปล่า หรือถ้าตรงตรงกี่ข้อถ้าไม่ตรงต้องพยายามขยับแล้วแหละทำอะไรสักอย่างให้มันลงล็อก5อันนี้เพราะถ้ามาได้5อันนี้มันจะไปสู่เงินล้านได้เร็วที่สุดนะคะข้อที่1ก็คือคุณจะต้องทำงานที่มันไม่มีเพดานรายได้ค่ะก็คือได้แก่พวกอาชีพเซลล์อาชีพนักขายพวกนี้ไม่มีเพดานรายได้คุณยิ่งขายได้มากคุณยิ่งอะไรเท่าไหร่คือคุณก็ยิ่งได้ค่าคอมเยอะเนาะอันนี้ถึงจะตอบโจทย์ไปสู่เงินล้านได้นะคะ2ก็คือจะต้องเป็นงานที่ทำได้ด้วยตัวเองไม่ใช่เป็นงานที่แบบว่า แบบยังไงอะ พอถึง process นี้ก็ต้องไปให้คนนี้ทำถึง process นี้ก็ต้องให้คนนี้ทำเหมือนเราต้องพึ่งคนอื่นมันทำถ้าทำไม่ได้ด้วยตนเองอะคุณจะโดน cost ในเรื่องของการต้องไปให้คนนู้นคนนี้ทำให้แล้วมันก็จะไปสู่เงินล้านได้ยากนะคะ3คือใช้เทคโนโลยีเป็นพลังทวีนะFacebook Instagram YouTube ทุกอย่างที่คุณมีอยู่ตอนนี้คุณอย่าไปอายเรื่องของการขายหน้าต้องหน้าตัวเองหรือว่าโอ๊ยขายของกลัวคนรู้อย่างนี้นะอยากรวยอย่าอายพูดจริงนะคะ ต่อมาคือใช้ของที่มีอยู่แล้วหรือผลิตได้เร็วนะคะหรือถ้าคุณจะขายอย่างสินค้าอย่างอื่นมันต้องผลิตได้เร็วหรือมันมีอยู่แล้วพร้อมเสิร์ฟเพราะบางทีคุณไปขายของบางอย่างที่มันดีดีมากเลยนะกำลังขายดีขายดีนะแต่มันติดสต็อกหมดอ่ะมันไม่มีของอ่ะมันก็จะเป็นอุปสรรคให้คุณไม่สามารถที่จะไปสู่ความสำเร็จได้ถูกไหมคะและข้อ5คือต้องต้นทุนต่ำหรือไม่มีเลยนะคะก็คือการขายออนไลน์อ่ะมันต้นทุนต่ำมากคือ1คุณเสียอะไรเสียเน็ตไง เสียเน็ตซึ่งคุณก็รูดเล่นอยู่แล้วรูดเล่นดูเพื่อนดูข่าวสารเนาะหรือว่าเสียแบตเตอรี่ไงค่าไฟที่คุณต้องชาร์จมือถือซึ่งมันน้อยมากมันต่ำมากนะคะถ้าเทียบกับการที่สมมติเราต้องไปเปิดร้านกาแฟ หรือว่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างที่บอกเนาะพี่กบใช่ไหมคะใช้เงินขั้นต่ำก็30,000อะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมัน work มากและตอบโจทย์นะคะซึ่งคุณโชคดีมากคุณกำลังอยู่ในธุรกิจที่เป็นแบบนั้นนะคะ ทีนี้มาสู่ทักษะสำเร็จไวในปี 2018 ค่ะ 2018 เลยนะอันนี้เขียนแบบ last update สุดๆเลยนะคะทักษะที่คุณจะต้องมีนะข้อแรกคือมีของที่ดีและขายของที่ดีคุณอยู่ในธุรกิจที่ดีค่ะธุรกิจที่ดีคือต้องน่าเชื่อถือเนาะมีของเยอะคือมันตอบโจทย์นะคะ2คือคุณต้องมีทักษะที่ขายการขายที่ดีค่ะขายเป็นชนะใจลูกค้าได้นะคะซึ่งจีก็ได้สอนไปแล้วในข้างต้นเนาะต่อมาคือมีทักษะในการใช้สื่อค่ะรู้ว่าสื่อไหนเป็นอิทธิพลแห่งยุค ทุกวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยคือ Facebook อะพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กคือเขาครองโลกแล้วเขารวยมากนะคะเฉพาะประเทศไทยอะเอาเงินให้พี่มาร์คอะวันหนึ่งจีว่าวันหนึ่งนะไม่ต่ำกว่า100 ล้านนะคะแบรนด์ที่ จ่ายค่าโฆษณาให้กับพี่มาร์คเยอะที่สุดนะ เป็นโอ้โห by ปูนิ่มค่ะ โอ้โห by ปูทุกคนรู้จักถูกปะเขาอัดโฆษณาเยอะมาก ถามว่ามีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจไหม ไม่มี ขนาดโดนจับไปรอบหนึ่งแล้วเขาก็ยัง reborn ฟื้นกลับขึ้นมาใหม่รวยนะคะ แทบจะมีปอนอเป็นของตัวเองแล้วนะคะ อันนั้นลงค่าโฆษณาเดือนเดือนหนึ่งประมาณ 60 ล้านได้ ยอดขายประมาณ100 ล้านนิดๆต่อเดือนนะคะ คือเขารวยจนว่า Facebook Southeast Asia มามอบโล่ให้เขาอะมันขนาดนั้น แต่ถ้าเราไม่ได้มีทุนขนาดนั้นอย่างที่บอก เทคนิคที่จีสอนไปการยิง Big Why อะที่จีบอกอะค่ะ มันถ้าคุณทำต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆนะ มันจะทำให้คุณเอาชนะแบรนด์ใหญ่ได้ ถ้าเราเงินน้อยนะ เราต้องลงแรงให้เยอะใช้สมองให้เยอะ ลองฟังเรื่องที่จีเล่าค่ะ ตอนที่จีไม่มีอะไรเลยอะมีรถกระบะคันหนึ่งอะจีอะไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นจีใช้สมองเยอะใช้แรงเยอะ จีถึงได้มีทุกวันนี้ได้เนาะเพราะฉะนั้นหลักการเดียวกันนะคะ